ค่ายมวยเพชรสมนึกปตททองทวี อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดถือเป็นค่ายมวยที่กำลังมาแรงในชั่วโมงนี้ครับ ซึ่งใครมีรายการบ้างครับนี่ครับ
โอ้สวัสดีครับผมดาบดำปตททองทวีครับ มีรายการที่ยี่สิบหกพฤศจิเอ่อยี่สิบหกมิถุนาครับ เจอที่เชียงใหม่ครับ เจอกับฉมวกเพชรแอสซันป่าตองครับฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมเป๊กปตททองทวีครับ มีรายการวันที่ สามสิบ มิถุนาครับ ชกกับ นิติกรครับ สวนน้ำทันชีรี
เป็นมวยรอบรอง ปูนเสือ
ใช่
ช่องเจ็ด ถึงรอบรองนะเป๊ก
ครับผม
เจอกับนิติกร
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมปอเตาเพชรสมนึกครับผมมีรายการวันที่สี่กรกฎาคมครับผม เจอกับเดชเพชรครับผม
ถือว่าเป็นการ ต่างศึก
ครับผม
ไปต่อยศึกเพชรยินดีครั้งแรก
ใช่ครับ
นี่ครับจากเกียรติเพชรไปศึกเพชรยินดี ขอเต่าครับไปบูเพชรยินดีเจ็ด สี่กรกฎาคม
ครับผม
อ่า
สวัสดีครับผมจางกระเป๋าลิงกี้หรือจางผสมนะครับ มีรายการวันที่เจ็ด กรกฎาคมครับ เจอกับ ไข่มุกขาวบอจักรวุฒิครับ
ที่ไหนครับ
ช่องเจ็ดสีครับ
ช่องเจ็ดสีครับ ครับแฟนมวยครับติดตามเชียร์ครับ เชียร์แล้วไม่เคยผิดหวังครับสำหรับค่ายมวยเพชรสมนึกปททองทวีขอให้โชคดีทุกคนครับ ซ้อมหนักจริงครับเป๊กบอทองทองดี เจอกับนิติกร วันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนนี้ทางช่องเจ็ด เกาะเตาฟิตซ้อมข้ามศึก เจอกับ เดชเพชรวันที่สี่กรกฎาคมที่ราชดำเนินครับ เอ้ย